เคยไหม แค่เดินเข้าไปในห้อง แล้วคนเงียบ อยู่ดีๆ ก็คิดว่าเขาต้องไม่ชอบเราแน่ ๆ หรืออยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหมือนตัวเองผิด ทั้งที่ไม่มีใครพูดอะไรเลย นั่นแหละ คือสมองเรากำลังแต่งเรื่องขึ้นมาเอง และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เรากลับเชื่อมันอย่างหมดใจ มันไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า cognitive distortion หรือรูปแบบความคิดผิดเพี้ยนที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ มันคือการที่สมองปั่นเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว และมันเกิดกับคนเก่งๆ ฉลาดฉลาดเยอะแยะ ไม่ใช่แค่คนขี้ระแวงหรือคิดมาก ลองคิดดูนะ เคยไหม ส่งข้อความหาใคร แล้วเขาไม่ตอบ เราก็เริ่มคิดว่า เราทำอะไรผิด เราโกรธเขาเหรอ ทั้งที่ความจริงเขาแค่อาจกำลังยุ่งหรือแบตหมด แต่สมองเราไม่รอคำอธิบาย มันสรุปเองทันที ว่ามันต้องเป็นความผิดของเราแน่ ๆ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะสมองพยายามจะปกป้องเรา มันไม่ชอบความไม่แน่นอน มันเลยรีบสรุป รีบตีความ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ปัญหาคือ สิ่งที่มันเติมเข้าไปมักจะเป็นเรื่องแย่ๆ เพราะสมองเราถูกฝังให้กลัวไว้ก่อน กลัวจะโดนเกลียด กลัวจะมองแย่ กลัวจะผิด กลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับ ความกลัวพวกนี้มันรุนแรงพอจะทำให้เรายอมเชื่อทุกอย่าง แม้กระทั่งคำโกหกจากสมองตัวเอง รูปแบบการโกหกที่เจอบ่อยที่สุดคือ หนึ่ง. การอ่านใจคนอื่น สมองบอกว่า เขามองแบบนี้ เพราะเขาคิดแบบนั้นแน่ ๆ ทั้งที่เราไม่มีหลักฐานอะไรเลย สอง. การคาดเดาอนาคตแย่ๆ ยังไม่ทันเริ่มก็สรุปว่า มันต้องแย่แน่ เช่น พูดไป เขาต้องไม่พอใจแน่ ๆ หรือสมัครไปก็ไม่ติดหรอก เสียเวลาเปล่า สาม. การขยายปัญหาให้ใหญ่เกินจริง ผิดนิดเดียว แต่รู้สึกเหมือนชีวิตพังไปแล้ว เช่น ลืมงานหนึ่งอย่าง เท่ากับ เราเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบเลย มันน่ากลัวตรงที่ สมองไม่ได้แค่คิด แต่สั่งร่างกายให้รู้สึกจริง หัวใจเต้นเร็ว เครียด นอนไม่หลับ ไม่มีสมาธิ ทั้งที่เหตุการณ์นั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำ เราเลยเหนื่อยกับเรื่องที่ไม่มีจริง เราเสียพลังไปกับความคิดที่สมองแต่งขึ้นมาเอง แล้วจะทำยังไง วิธีรับมือกับสมองที่ชอบโกหก หนึ่ง หยุดและฟังเสียงในหัวตัวเองให้ชัด เวลารู้สึกแย่ ลองถามตัวเองว่า เราเชื่ออะไรอยู่ตอนนี้ สิ่งที่เราคิดมันมีหลักฐานไหม นี่คือข้อเท็จจริง หรือความกลัว แค่รู้ทันว่านี่คือความคิด ไม่ใช่ความจริง มันก็เหมือนการตัดเชื้อก่อนลาม สอง ลองเติมเรื่องอีกด้านที่เป็นไปได้ เช่น เขาไม่ตอบแชทเท่ากับ เขาไม่ชอบเรา ลองเปลี่ยนเป็น เขาอาจติดประชุม ลืมโทรศัพท์ หรือกำลังไม่สบายใจก็ได้ ไม่ได้หมายความว่าให้คิดบวกแบบหลอกตัวเองนะ แต่ให้คิดให้กว้างขึ้น ไม่ใช่เชื่อแค่เสียงเดียวที่ดังกว่าในหัว สาม ฝึกใจให้ช้าลง อย่าเชื่อความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาเสมอไป เพราะความคิดแรกของคนส่วนใหญ่ มักจะมาจากความกลัวมากกว่าความจริง ให้เวลาตัวเองหายใจ อย่าด่วนตอบ อย่าด่วนเชื่อ อย่าด่วนสรุป สี่ ให้อภัยตัวเอง ความคิดผิดเพี้ยนเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่มีใครไม่เคยคิดมากหรือคิดไปเอง คุณไม่ผิดที่คิดแบบนั้น แต่คุณมีสิทธิ์เลือกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ลองจินตนาการดู ถ้าวันหนึ่ง เราไม่ต้องเหนื่อยกับเรื่องที่ไม่ได้เกิด ไม่ต้องร้องไห้เพราะสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ไม่ต้องขอโทษใครก่อน ทั้งที่ไม่มีใครโกรธ ชีวิตจะเบาขึ้นแค่ไหน ทั้งหมดเริ่มได้จากการไม่เชื่อทุกอย่างที่สมองพูด เพราะความคิดคือคำแนะนำ ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่ความจริง และไม่ใช่ตัวเรา ถ้าคุณเคยคิดไปเองบ่อยๆ อย่ารู้สึกแย่กับตัวเอง เพราะคุณไม่ใช่คนเดียว แค่คุณกำลังเริ่มรู้ทันมัน คุณก็ก้าวนำหลายคนไปแล้ว ถ้าคลิปนี้โดนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะ มีอีกหลายความคิดที่เราต้องช่วยกัน หยุดก่อนจะเชื่อ